สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเราสองคนในรายการขาเมาเล่าเรื่องนะคะ
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ
วันนี้มีเรื่องราวที่เรียกว่าใกล้ตัวมาก เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคหน้าร้อน
ค่ะ นะมาอีกแล้วโลกหน้าร้อนนะคะ
หน้าร้อนหลังเย็น
ไม่ใช่อย่างนั้น
เอาเหรอ
ฤดูร้อนนี่เองอ่ะ
เปิดพัดลมจ่อหลังอะหน้าร้อนเลยหน้าทอดกล้วยแขกเปิดพัดลมไล่ควันอยู่ข้างหลังหลังเย็นหน้าร้อน
<laughs> นี่มาจากชีวิตจริงเลยใช่ไหมเนี่ย
มาจากชีวิตจริง อย่างนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่าเวลาหน้าร้อนเนี่ยมันมากับโรคหลายชนิดนะคะสภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยบางทีเนี่ยพอมันร้อนจัดๆฝนมันจะตกคุณทุกนิก
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อืมใช่เลย
คือพอมันหูมันวุ่นวายวกวนมากเราจะไม่สบายค่ะนะคะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องดูแลสุขภาพให้ดีโดยเฉพาะเด็กกับผู้สูงอายุ
อ
เพราะบางทีระบืบภูมิคุ้มกันเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยปกติ
ม เด็กเขาอาจจะยังช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้นะคะอา
ใช่ค่ะโรคต่างๆที่เราเจอกันอยู่บ่อยๆได้แก่โรคอะไรบ้างคุณนิกโรคหน้าร้อน
ท้องร่วงนะคะโรคอะไรอะ
ชัวร์ ท้องร่วงกับอุจจาระร่วงเหมือนกันปะ
คล้ายๆกันใช่ไหมอะ
เหมือนแหละ
เออเหมือนเถอะ
มันร่วงเหมือนกัน โรคอาหารเป็นพิษโรค
มีความรู้ไหมเนี่ย
ไม่มีโรคบิดอะเรียนนิเทศมาไม่เรียนหมอมาโรคอาหารเป็นพิษโรคบิดอหิวาตกโรคไข้รากสาดน้อยคำถามคือยังมีใครพูดคำนี้อยู่หรือไม่
รายการนี้ เออ เออ
มันคือโรคไทฟอยด์นั่นเองคุณผู้ชมนะคะโรคพิษสุนัขบ้า
เออ นะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นทุกหน้าดิฉันน่ะนะคะ
อืม เชื่อ
เขาบอกว่ายัง
ตอนนี้ก็เป็นใช่ไหม
เป็นอยู่บอกว่านายฉลองนะคะอัครชิโนเรศค่ะนักวิชาการสาธารณสุขด้านการส่งเสริมและพัฒนาระดับเชี่ยวชาญเลยนะคะเปิดเผยว่านะคะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพะเยาค่ะ
เออ อืม ค่ะ
เขามีความห่วงใยในเรื่องนี้มากๆเลยนะ
อาดีเลยนะคะ
คืออากาศร้อนอาหารเสียบ่อยถูกไหมคุณนุ้งนิก
อืม ใช่
ทุกคนมันก็หงุดหงิดไปหมดพอฝนตกปุ๊บอากาศเปลี่ยนแปลงโอ้ยทุกอย่างมันประดังประเดเขาบอกว่ามีวิธีการดูแลสุขภาพง่ายๆอยู่
อืม นั่นสิยังไงมั่ง
8 ข้อ
อืมในฤดูร้อนนี้ ทำยังไงได้บ้าง
ทำให้ครบเอาเป็นว่าจำให้ครบก่อนคือ8ข้อเนี่ยนะ1มันง่ายมากเลยเขาบอกว่าดื่มน้ำให้มากขึ้นจากปกติค่ะ
ค่ะ อา
ในปกติเนี่ยนะคะเราก็ดื่มน้ำประมาณวันละ6 แก้วถึง 8เราก็ขยับนิดนึงว่าทุกวันเนี่ย8แก้วเป็นอย่างน้อย
6 6-8แก้วอา อืม
ให้มันมากกว่า8แก้วไว้
10แก้วอา
8 แก้วถึง10แก้วแก้วปกตินะคุณผู้ชมมันแก้วเท่านี้ไม่ใช่แก้วป่กตินะคะ 8แก้วถึง10แก้วเนื่องจากอะไรเนื่องจากหน้าร้อนเนี่ยร่างกายมันเสียเหงื่อง่าย
ไม่ใช อา ค่ะ อืมนะคะ
แล้วก็เสียเหงื่อมากด้วยนะคะควรจะหลีกเลี่ยงน้ำหวานนะ
อ้าวน้ำหวานไม่ได้ช่วยแบบว่าเรารู้สึกดีขึ้นเหรอ
ใช่ไหมบางทีเราร้อนแล้วแบบว่าโอ๊ยอยากกินน้ำหวานใช่เขาบอกว่าน้ำหวานเนี่ยนะคุณนุกนิกจะยิ่งทำให้กระหายน้ำมาก
นี่เราคิดผิดมา เออ ค่ะ อ๋อ มันเหมือนแบบว่าไปดูด
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรหรือยังไงในร่างกาย
บอกแล้วว่าเรียนนิเทศมา <laughs> เขาบอกว่าน้ำหวานจะยิ่งทำให้กระหายน้ำมากแต่ว่าถ้าทานเป็นน้ำผลไม้
<laughs> โอเค อ่าฮะ ค่ะ
หรือว่าน้ำสมุนไพรที่มันหวานไม่จัด
ช่วยได้เหรอ อ่ะได้เหมือนกัน
จะโอเคกว่าคือถ้ามันหวานจัดมากๆบางคนชอบชงน้ำหวานแบบเยอะๆมันจะยิ่งไปกันใหญ่นะคุณผู้ชมนะคะ
นะ อืม หวานพิเศษ
อย่างที่2ข้อ 2ค่ะโอ้อันนี้ไม่น่าร้อนก็ต้องทำนะคะหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ
เออ ค่ะ อ่าถูกต้องเลย
เนื่องจากพอเรากินแอลกอฮอล์เข้าไปมันจะทำให้เส้นเลือดขยายตัวค่ะพอเส้นเลือดขยายตัวร่างกายจะสูญเสียน้ำมากขึ้น
เขาบอกว่าร่างกายจะร้อนยิ่งกว่าเดิมหรือเปล่าอย่างคนที่กิน
ใช่ ขยายไงใช่
แอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยนะอืม
อาจจะทำให้เกิดการขาดน้ำค่ะนอกจากนี้ในหน้าร้อนเนี่ยนะคะแอลกอฮอล์จะซึมเข้าสู่กระแสโลหิตได้อย่างเร็ว
อืม อืม
ทำให้เมาง่าย
เออ
เวลาหารเท่าเสียเปรียบ
<laughs> เฮ้ย <laughs> คิดแบบนี้นะ
จริง
คิดแบบนี้นะคุณผู้ชมเออ
คิดอย่างงี้อย่าไปกิน
อย่าไปกิน
อย่าไปกินแอลกอฮอล์หน้าร้อนเวลาหารเท่าเสียเปรียบเพื่อน
โอเค
นะคะอาจจะช็อกหมดสติได้คุณผู้ชมไม่ดีไม่ดีนะคะ
นะ ค่ะ ข้อสามว่ายังไง
ข้อ3ไม่ควรออกกำลังกายอย่างหักโหม
อื
ออกกำลังกายแต่พอดีเขาบอกว่าแล้วต้องหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายกลางแจ้ง
ม อ๋อ
เพราะว่ามันไม่ไหวนะ
มันไม่
คือร่างกายมันเผาผลาญด้วย
คือความจริงเราก็ออกกำลังกายกลางแจ้งได้แต่ควรจะเลือกช่วงเวลานะใช่ไหมอ่า
จริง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 
เลือกช่วงเวลาหน่อยอย่างเช่นแบบไป
เที่ยง
ตีเทนนิสอะไรหรือเตะบอลอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่
วิ่งมาตอนเที่ยงดำลามมาถึงข้อเท้าเลยเหงื่อก็ออกช็อกหมดสติอีก
เออ ดำไม่พอช็อกตายเออ
มันจะทำให้อ่อนร่างกายอ่อนเพลียมากๆนะคะต่อมาค่ะสวมเสื้อผ้าที่ใส่สบายระบายความร้อนได้ดีค่ะและดูแลความสะอาดของร่างกายไม่ให้เกิดการอับชื้นเพราะว่าเหงื่อเขาออกเยอะไง
ค่ะ อ่า อืม
บางทีเราเดินออกไปทานข้าวเนี่ยโอ้โหมันแบบ บางทีเราอยากใส่เสื้อแขนยาวกลัวดำแต่เหงื่อเนี่ยออกเต็มตัวเลยไม่ได้นะ
เขาบอกว่าให้เน้นอ่าฮะ เออ แต่เขาบอกให้เน้นใส่เสื้อแบบที่เป็นเส้นใยจากธรรมชาตินะคะก็จะช่วยได้ที่มันระบายอากาศไม่ใช่
แล้ว ขนแกะเงี้ยเหรอ หนาไปป้า
ธรรมชาติที่แบบเป็นผ้าคอตตอน100%หรือ
ขนวิ้งเงี้ยเหรอ
อืม
หนาไปก็
ไม่เหมาะกับบ้านเราหรือเปล่าอย่างนั้นน่ะอ่ะ
เป็นแบบเอาแบบ ระบายความร้อนได้ดีดีกว่านะคะ
ก็ลองดูนะคะเนื้อผ้าของแต่ละเสื้อแต่ละคนอือฮึ
ข้อ 5 สำคัญมาก ใช้ครีมกันแดดคุณนุ๊กนิกเมื่อออกกลางแดดหรือว่าจริงๆไม่ต้องออกกลางแดดก็ควรจะใส่นะ
ค่ะ อืม
เพื่อป้องกันการถูกทำร้าย
อืม
ส่วนผิวถูกทำร้ายที่สำคัญค่ะแว่นตากันแดดสำคัญมาก
ค่ะ อือฮึ
ป้องกันดวงตานะคะสำหรับคนที่ขับรถยิ่งต้องระวังนะ
ใช่แล้ว
โอ้มัวแต่หยีตา
เขาบอกเออ
เราชน
เขาบอกว่าแสง รังสี UV เนี่ยไม่ได้มาเฉพาะแค่แดดจ้าๆอย่างเดียวการอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะก็มีส่วนเหมือนกันนะคะก็
ค่ะ ได้เหมือนกัน ต้องระวังใส่แว่นกันแดดเวลาทำงาน
ทำร้ายผิวได้เหมือนกัน ดีไหมเก๋อะ
ดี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 กรองรังสี
เจ้านายมา อ่ะ
เจ้านายได้มาถามเป็นไรอ่ะกรองรังสีเงี้ย
โอเค
นะข้อ6ค่ะเขาบอกว่าไม่ควรนอนให้ลมหรือความเย็นโกรกในทันทีที่ออกแดดมา
อ
อ๋อื
มบางคนกลับมาถึงบ้านเปิดแอร์เปิดพัดลม
เอ้ยเราเป็นนะอย่างเช่นเราไปกินข้าวตอนกลางวันน่ะ
จริง โอ้ยร้อนจะตายอ่ะ
เรากลับมาเราจะมายืนเล็งตรงแบบที่แอร์ลงเราอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เขาบอกไม่ดีเขาบอกว่าอย่างนี้เขาบอกว่าความร้อนจากแดดทำให้เสียเหงื่อเสียพลังค่ะแต่เมื่อนอนหลับตากความเย็นในขณะเหงื่อออกจะทำให้อุณหภูมิร่างกายลดต่ำลงเกินไปคือมันสวิง
ทำไมล่ะอ่ะ อืม อ๋อ มันลดอย่างรวดเร็วเลยใช่ไหมอ่า
มันเปลี่ยนแปลงเร็วเกินไปแล้วเหงื่อไม่สามารถระบายออกมาได้นะความร้อนยังสะสมอยู่ข้างใน
นะคะ อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเออเออเออ
ข้างนอกเย็น ข้างในร้อน วิงเวียนละคราวนี้ค่ะเวียนศีรษะและทำให้เป็นไข้หวัดได้ง่ายนะคะ
นะเป็นไข้ไม่สบายได้นะคะอืม
ข้อ7 ค่ะรับประทานอาหารปรุงสุกและสะอาดป้องกันโรคทางเดินอาหารน้ำก็สำคัญ
ค่ะ
นะคะต้องรับประทานน้ำและอาหารที่สะอาดนะคะต่อมาข้อสุดท้ายอันนี้สำคัญที่สุดค่ะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรง
อืม ถูกต้อง อืม
แค่8ข้อง่ายมากเลยนะใช้ในชีวิตประจำวันแค่เตือนตัวเองอยู่เสมอ
สบาย ทุกอย่างเราอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะแค่นี้นะคะก็สามารถทำให้คุณผู้ชมนะคะหลีกเลี่ยงแล้วก็ห่างไกลจากโรคสำหรับหน้าร้อนได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักข่าวแห่งชาติค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
การกินการนอนนะอะ ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ